หวานใจอยากไปเชียงคาน ผู้การก็จัดให้ ไป ไปกันเถอะ น้ำมันดิ เฮ้ย รออะไรล่ะ นู่นคันนู้น คันนี้ คันนั้น แม่งมากันให้รุงรังเลยชิบหาย หวานใจมาถึงเชียงคานแล้ว มันก็ต้องเป็นเอกลักษณ์ของเชียงคาน เลือก มา โอ้ย แม่ค้าสวยด้วยร้านเนี้ย นี่ แซ่บ นี่ หอยแม่ค้า แซ่บ <laughs> ที่นี่สวยเนาะ มุมบ้านไม้ คนเดินเยอะมากเลย นู่น เดินหาของกินไปเรื่อยๆ เชียงคานมีของกินเยอะมาก อร่อยเยอะมาก บรรยากาศอบอุ่น บรรยากาศดี เย็น น่าเที่ยว มาเยอะๆ นะ
โมจิครีมชีสไหมคะ